เนี่ย
น่ารัก
เชิญค่ะองค์หญิง
ได้ค่ะองค์ชาย
ไม่
ไม่อะไม่กินมันอิ่มมาก แต่ว่าก็มีไก่ทอดด้วย
อะไรนะ
จากหาดใหญ่ไปด้วย ของพี่ดาที่เลื่อนพี่เบล ได้กลับ ก็เหลือที่มีไก่ ให้คิว อ่า
ไม่มันต้องเบลล่าคุณไปกินอะไรมาคะ มีมาแบ่งไหมคะ
แล้วทำไมตอนแรกเขาบอกว่าอะไร
ไม่มีหรอก
อ้าว
ไม่แบ่ง
แล้วพูดเป็นใหญ่แล้ว
เหนื่อยไหม
ง่วง
ไม่มันเป็นอะไรมากหรือเปล่า
เราน่าจะไม่ได้เจอกันอีก
ไม่นานเดี๋ยวหนังก็เข้า
เบลมีถ่ายละครเธอมีงานแต่เราก็มีงาน
อ๋อ
กรกฎา
นี่ก็จะหมดพฤษภาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว ถ่ายให้ลูก
เข้าเฝ้า ไม่แกงราณี เธอเรียบร้อยมาก
เฮ้ยมันนั่งหมดเลยอ่ะ อันนี้อ่ะนี่อ่ะ
ไม่เพราะเรานั่งเราจะไม่เดิน
โอ้ค่ะเรียบร้อยมาก
เหมือนเทศนาธรรม
เพราะว่าพวกเราเป็นคนเรียบร้อย
เดี๋ยวนะถ้าพนมมือนี่จบเลยนะ
พี่เบลถ้ารอบหน้า
จำได้ยังไอเนี่ย
สโลแกน พี่เบลรอบหน้าถ้าอีเวนต์
ตอบก่อนจำได้ยังอาบน้ำทุกวันอาบน้ำทุกวัน
อาบน้ำทุกวันแปรงฟันทุกวัน แล้วอย่าลืมล้างตา
ทำความสะอาดตา
นี่คือนัดล้างตาเหรอ
คุณยังไงอ่ะเดี๋ยวหนูจะไปซ้อม แล้วก็เดี๋ยวอีเวนต์หน้าถ้ารับอีกตอบให้ได้ทุกอย่าง
มีไหมคะระวังนะระวังนะ
จำสโลแกนได้แล้วนะอ๋อไม่รับแล้วเหรอไม่รับแล้ว พี่เบลรู้ไหม
เมื่อไหร่จะมีงานต่างจังหวัดอาบน้ำทุกวันแปรงฟันทุกวันแล้วก็อย่าลืมอาบน้ำทุกวันแปรงฟันทุกวัน
พี่เบลรู้ไหมคำถาม
ก็คือไม่ต้องออกจากห้องน้ำแล้ว
คือท่อง
อะไรอ่ะอ๋อหิ้งที่บ้านเหรอหิ้งโถ
อะไรอ่ะหิ้งอะไร
อ๋อ
หิ้งที่บ้าน ไม่เห็นพี่เบล
สะสม เบลเหรอ
ไม่เห็นพี่เบล
ต้องถามว่าหิ้งพระหรือหิ้งเบลล่า
อ๋อ
ได้ลายเซ็นอ่ะ
หนูก็เซ็นสิ
ไม่หนูมีแต่อันเนี้ย มีปากกาไหมอ่ะ
มีแป๊บนึงเดี๋ยวให้
เอามาหน่อยแล้วไม่ได้เซ็นมาแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้วเปลี่ยนกระเป๋ามาลืม
ปากกาเซ็นกระดาษได้ปะล่ะ
มี อ้าวอิสราเบลหาในนี้สิ
ไม่ได้เซ็นมา
นี่น้องมีน้องมีน้องมี
แยกให้น้องไงแต่คนมี
เหมือนขบวนการอะไรสักอย่าง
ไม่เซ็น
ไม่ได้
นั่นน่ะสินี่น่าเซ็น
จกไก่
กินข้าวยังอ่ะ
โอ้กินเลยกินมาแล้ว
เราอยู่อย่างนี้ทุกคืนเลย
กินแล้วจำนวนมาก
เราไปไหนไม่ได้
น้องจูนกินมาม่าแต่เช้ามื้อเดียว
นั่งทำงานทุกคืน
พี่เบลกินที่ไหน
อยากได้คำถามเซ็ตจาก
จากอะไร อะไรนะ
พี่เบลไปมูที่ไหน
มู
มูเตลูที่ไหนมาบ้างมีคนเขาฝากถามมา
มูเตลู
สายเข้าวัด
เซ็นตรงไหนดีอะ
ให้เบลร้องเพลงหลบลิขสิทธิ์
หลบยังไง
ร้องในใจเหรอร้องในใจร้องเพี้ยนๆเนี่ยลิขสิทธิ์
เซ็นด้วยนะต่อคิวเซ็นด้วย
หนูอยากให้เซ็นบน
17 นาที17 นาที
เลยไม่ต้องเป็น
ต่อเธอ
เออได้ได้ได้พี่เบลได้
เอาฉันน่ารัก ปากกามารวม
เธอน่ารักตรงไหน
อ้าวขอบใจมากนะ
อ๋อไม่ใช่
นี่ เอาอันนี้เอาปากกา
อันนั้นของ
เซ็นตรงหน้าเลย
อันนี้แทบจะไม่แต่ง
เป็นตรงหน้าผาก
ไม่งั้นก็ไป
อุ้ย
ดูสิพี่เบล
หน้าผากตัวเอง
มา อันนี้หลาตั้งแต่หาดใหญ่ยันกรุงเทพ
พี่น้องดา
พี่น้องดา
คุณภูมิใจในตัวแฟนคลับคุณปะ
ที่สุด
พี่เบล
ที่ชื่อพี่น้องดาก็คือไม่ใช่คนนี้นะแต่ว่าเป็นพี่น้องของคนนี้
พี่น้อง
เป็นพี่ของน้องได้
เซ็นเผื่อพี่น้องไปแล้ว
เขายื่นไมค์ให้พี่ดาใช่ไหมพี่เบลพี่ดาแล้ว
ตกใจเขาตกใจใส่เขา
ไม่ใช่เขาเรียกป้าพี่ดาเขาบอกว่าพี่ก็พอ
อ๋อที่บอกไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่เราตกใจที่พี่ดาตะโกนขึ้นมาว่า
พี่ ก็พอ
อันนี้มันก็จางนะเอากระเทยก็ซ้ำ
กระเทิน กระเทินว่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเซ็นโทรศัพท์เลย ไม่ได้เซ็นโทรศัพท์นานละ
เซ็นก่อนเซ็นนี่ดีกว่าไม่
เซ็นอะไร
เดี๋ยว
ถ้าเซ็นโทรศัพท์ต้องห้ามถ่ายรูป
เดี๋ยว
มีแต่เคสอ่ะ
โอเคให้ได้
อันนี้ด้วย
พี่เบลเซ็นตรงนี้แต่หนูใส่แล้วให้พี่เบลเซ็น
ของพี่เบล
งงเด้
ต้องกดแต่ทำไม
ว่าแบบตาอะไร
ทำไมเพชรพี่เบลพอแพรวพอหนัก โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ
ก็ทำให้ตัวให้มัน
อ๋อก็คือปริ้นเอาเหรอ
เดี๋ยวนี้มันปริ้นได้
ใช่
อันนี้
ล่าสุดของ
ทำไมคุณรู้อ่ะ
ก็รู้ดิก็นี่มันรูปเรา
ไม่รู้เรื่องเลยนะพี่ฝน 5N
อย่าให้ฟ้อง
ฟ้องมาเรา
ใกล้ที่สุดในรอบ3 ปีนะคะ
ใกล้ใกล้จะไม่ได้เจออีก
เซ็นให้หน่อยค่ะ
คุณให้เซ็นอะไรอ่ะ
นาฬิกา เซ็นสายเลยเซ็นสาย
เดี๋ยวก็ลบเนี่ยเดี๋ยวเขารู้ว่าไปเปลี่ยนสาย
เซ็นสายนี่เซ็นสายให้หน่อย
คุณต้องบิดทางนี้
ระวังติดเชื้อนะ
บิดทางนี้ มันจะได้มองเห็น
แบ่งกันเซ็น
เป็นแว่นตาให้หน่อยไปตัดที่ท็อปเจริญเลยนะเนี่ย
เนี่ยไปเข้าแว่นท็อปเจริญมา
และคือทุกคลิปทุกรูปที่มีก็จะเป็นฉันนั่งแยกไก่อยู่
นี่
ใช่
พอแล้วหมดเวลา
ไม่ได้ต้องสวยงามเสกคาถาด้วยนะ
พี่เบล ให้อิซาเบลก่อน
มันจางแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันมานานมาก
ไม่อะเบลไปลบทิ้ง
เฮ้ยสีดำกับสีทองแม่งโคตรสวยอะ
ตรงไหน
นี่ไง
ตรงไหนตรงข้อมือ
โอเค
เออโอเค
ใครอ่ะ
รูปสวยๆ
ตอนนั่งอยู่ในงาน
แล้วก็กำลังเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจ
ก้มหน้าตลอดเลย
ไม่พี่พลอยคุยงานให้พี่เบลอยู่ นี่พี่เบลเซ็นให้หนูหน่อยตรงเลน
จะ
พอแล้วบอกว่า
อะไร
มุมเนี้ยนะ
ด้านหน้าในน้องอยู่นี่เลยค่ะ
มุมนี้เนี่ยนะ
โอ้โหมันจะแทงตาพี่เบลแล้ว
พี่เบล
พี่เบลเขียนเลยเลยมาก็ได้ค่ะ
ตรงนี้
เลยเลย
ตรงนี้เลย เอาตรงกลางหน้าผากเลย
โอ้โหไอ้บุ๋ม
เขียนชื่อหนูด้วยนะพอว่า
สงสัยจะดัง TikTok แน่เลย
5M ฮะโอเคได้ เดี๋ยวจะไปเพิ่ม M5 ตัว
ไม่ใช่คลิป
พี่เบล
ขอบคุณค่ะ
น้องอยู่ด้านหลัง
จะเป็นอย่างนี้ได้ไหม ไอ้ควรจะเป็นอย่างนี้
แกมีของมาใส่บุ๋มได้อีกเหรอ
เนี่ยติดหนี้พี่เยอะเลยนะ
มีไหมอยากเซ็นอะไรอีกไหม
น่ารักจังเลย
เซ็นหัวใจแล้วตรง
จะเอาอะไรให้เซ็นอ่ะน่ารักเหมือนพี่เลย
อยากเชลซีแต่ว่าเราก็เกรงใจ
ไม่รู้จะเอาอะไรให้เซ็น เอาถึง
เอาออกมาพิสูจน์
ควักหัวใจออกมา
ไม่หลบ
ไม่หลบ
อ๋อโอเค
ต้องหลบลิขสิทธิ์
ควักหัวใจ
พี่เบลรู้เหรอเนี่ยซ้อมเพลง
พี่เบลพี่เบลแกล้งพวกเรามาก
พี่เบลแกงใหญ่
เอา
เบลรู้
เข้าไปในกลุ่มไลน์
พี่เบลรู้ไหม
อะไร
ซ้อมบนรถด้วย
ตรงไหน
ให้เอา ลองหลบลิขสิทธิ์แล้วหนึ่งให้เอาสี่เหลี่ยมมาวง ให้เอาสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเหมือนเขา
แกงไหม
แกงมาก
ไม่แล้วขึ้นพอขึ้นรถเขาเปิดเพลงร้องกันเลยนะ
ใช่หนูนั่ง
ก็ดีแล้วดิก็จะได้ลองเป็น
งานหน้าก็ลืมแล้ว
พี่เบลเปลี่ยนปุ๊บ
ยิ้มยิ้มเบลยังไม่ยิ้ม
ปานะต้องมีปลาไม่ใช่กล้องหนูนะต้องมีปลาด้วย
พี่เบลค่ะขอรูปนึงค่ะ หนูขอต่อ ทำไมล่ะ อุ๊ย
ทำไมต้องเก็บ
checking connection เลยอะ
คุณไม่ต้องงั้นเราคุณหันรอบเลย
ทำไมสายตาพี่เบลต้องแบบ
จะได้ทุกคน
เบลถ่ายให้น้องกินกัน
อ้าว
ให้ใครนะ
กดไม่ได้วะ
ช่วยกดไหมคะ
อ๋อ พี่อันนี้คือหนูไลฟ์โดยที่หนูไม่รู้ตัวเหรอ
มีสามคน
อ้าว
ใช่
คนที่ไลฟ์คือ
แล้วก็คือมีน้องหนูเข้ามาแล้วบอกว่าพี่เบลล่างามมากค่ะ
อ้าว
ทักทายน้องเลยค่ะชื่อน้องออมก็คือหนูไลฟ์โดยไม่รู้ตัว
สวัสดีค่ะ งงมาก ไม่งงจะงงมาก
เออ
ดีนะเมื่อกี้ร้องหลบลิขสิทธิ์แล้ว
ใช
เออใช่
่
ดีนะหลบ
พี่เบลคะ
ทำดีมาก
เธ
อุ้ยมีคนดู9 คนแล้วค่ะ
อันนี้เพลงอะไรอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่ไม่ใช่
พี่เบลล่าอยู่หาดใหญ่
ชอบฉัน
พี่สวัสดี
ค่ะ
ตรงไหน
ค่ะ
ไม่ได้ติด
ทีมสองมาลง
ดินสอ
ใคร
มัน
ดินสอ
เอา
save live ได้ไหมคะ
ดินสอเพนซิล
ไม่รู้เหมือนกัน
มัน save ตอนท้ายใช่ไหมคะ
เพนซิล
ใช่ต้องปิด
มาโว
อันนี้มันไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อพี่เบลล่าน้องยูซี่พี่ยูซี่
น้องเบล พุงออกหรือเปล่า
ไม่ออกหรอก
พี่ยูซี่ฝากทักทายพี่โอก็ฝากทักค่ะอุ้ยเพียบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็มีคนหลับหนึ่ง
วัน
ตุยในนาที
พี่เบลโชว์รองเท้าเพชรให้ทุกคนดูหน่อย
ไม่เอาเขิน ไม่ได้ทำเล็บมาตั้งนานเป็นพุตาน
เออก็ได้เอาก็ปิดแล้วก็ได้
ตามมายัง
ไงจะพูด
พี่เบลหนุ่มเลยจะบอก
อะไรอีกอะทำไมต้องพูดให้ตื่นเต้น
ไม่
มีคนในงานทำไม
อะไรอะไร
ห้ามเอาออกนะ เปล่ามีคนในงานนะโชว์รองเท้า
อ้าว
เขาสวยไง
ไม่
เขาสวย
ก็แย่ละ
ไม่เขานั่งข้างหน้าหนู แล้วเขาก็ถ่ายเท้าพี่เบล
ไม่ถ่ายทำไม
ไม่รู้เขาก็ซูมหนูเห็น
หรอ
ใช่ หนูก็เลยไม่รู้
เขาจะเอาลายเท้าเราไปดู
เขาจะเอารองเท้าไปอยากได้รองเท้าหรือเปล่าเอาไปดูว่าแบบนี้
เออหรือเปล่าเขาต้องซูมเพราะพี่เบลใส่รองเท้าเพชร
เรา boarding กี่โมงนะ
จะขึ้นหัวแล้ว
จะเกินแล้วนะอีกนิดนึง
เฮ้ย
อุ้ย
เขาเรียกเราออก
โอ้นี่กี่โมงแล้วอ่ะ
เขายังไม่เรียกเลยเขาจะเกินแล้ว
ยังไม่ได้ยิน
เฮ้ยหรือเขาขึ้นเครื่องกันไปแล้วหรือเปล่า
โอ้
นาฬิกาหนูตาย
หรือว่าเขาบินไปแล้ว
เป็นไปได้ เป็นไปได้
งั้นเราไงคะเหมารถตู้กลับ
ฮะไม่
ถึงกี่โมงอ่ะหนู
ไม่น่าทันไม่น่าทันทำงานพรุ่งนี้
นั่งรถไฟดีกว่า ฟิล
เราไม่ได้ Happy Birthday กันมาหลายปีแล้วว่ะ
ใครเกิดนะพี่ดิวเหรอ
Happy birthday
Happy birthday
นี่ติดแล้วสินะ เอายัง
to you.
แล้ว
Happy birthday to you.
รอก่อนแล้วกัน
โอ้ย
สวัสดีค่ะ มีความสุขมากๆโอ้ยน้องเบลอ่ะก็ไลฟ์อยู่
เบล
ไม่เราขอโทษเราลืมว่าน้องเบลอะไรอยู่
เอาจบแล้วเหรอ ยังไม่ทันอวยพรเลย
อะไรนะ
เอาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมายังไม่ทันอวยพร
เอาใหม่เอาใหม่
อีกสักครู่สายการบินนกแอร์จะเรียนเชิญผู้โดยสารตามลำดับ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
โดยเริ่มจากผู้โดยสาร First สมาชิกนกสมายพลัส
สมหวังทุกอย่างสมปร
เออดีจะได้ไว้อวยพร
ผู้โดยสารที่จองที่นั่ง
าถนา
ทุกคน
Premium Seat
เออได้อวยพรก
16
ทุก
รกฎาเลยแล้ว
และ
ประ
กัน
16 ถึง 17
การจบค่ะ
จากนั้นผู้โดยสารที่
จาเดือน
เบลเบลเบลแล้วก็ให้กำลังใจคนที่เขาป่วยเป็นโควิดด้วยช่วงเนี้ย
ต้องการที่จอดรถพิเศษ และลูกค้า AIS เชิญ ที่ ค่ะ
เขาเป็น
อ๋อ
สำหรับผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านพนักงานจะเรียน
เยอะๆไง อ่ะให้กำลังใจหน่อยสิ
เยอะคือเป็น
เชิญท่านขึ้นเครื่องตามลำดับที่นั่ง
ไม่
โดยเริ่มจากแถวที่
เยอะ
เขาเป็น
นั่ง
คือ เป็นเยอะหรือว่าคนเยอะ
คนเป็นหลายคนให้กำลังใจเขาหน่อย
คนเป็นหลายคน เขาอาการเขาเยอะไหม
อันนี้พี่เหนื่อยแล้ว
อะ
อาการเขาเยอะไหม
อะไรนะ
อาการเขาเยอะไหม
อาการเขาเป็นเยอะ
เออเขาก็เยอะอยู่
เยอะอยู่เหรอเยอะอยู่แปลว่า
เยอะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าเยอะอยู่แบบได้อยู่
เยอะอยู่ อ่ะอวยพรเขาหน่อย
อันนี้คือเหนื่อยแล้วหรือยังไงเนี่ย
เหนื่อยแล้ว
นี่ไก่กันแล้ว
เหนื่อยแล้วนั่งเหนื่อยแล้ว
โอ้ย รู้ว่าคำแรกขึ้นมาคือขอให้มีความสุขมาก
เบล เขาเป็นโควิด
ๆมันเบลอมันเบลอ้
โอ
หายไวๆนะคะ แล้วก็พอหายก็มาเอากำลังใจที่นี่นะคะ แต่ว่าถ้าเขาได้ดูอันก่อนหน้านั้น
เออเขา
เขาคงจะแบบ
คงมีความสุขมากแหละ
อ๋อ พี่เบลบอกขอให้มีความสุขมากนะ
เราก็ไปไหมล่ะของเราเยอะอยู่นะ
ไม่อยากเอา
พี่ดา
แม่ไม่อยากลุกเลยอ่ะ
อะไร
อ่ะ bye bye คนในไลฟ์หน่อย
เยอะมากเลยค่ะ
ลืมอีกแล้วว่าน้องเบลยังไม่เลิกไลฟ์อีกเหรอ น้องเบล
พี่เบลวันเกิดหนูอ่ะ
พี่ ตอนนี้น้องที่ทำงานก็เข้ามา
ของเบลล่านะกรกฎายังไม่ต้องรอก่อน
เดี๋ยวไปซ้อมมาก่อน
เอาไป อ่ะ
รีบจัง
อ่ะให้พี่ดาอ่ะ
วันนี้มันหมดโควต้าแล้ว
เอาก็ได้ก็ได้
ไม่หมด
พี่เบลค่ะน้าอ้วนมาบอกว่าฝากคิดถึง
เดี๋ยวจะไปแต่งเพลง ค่ะนะอ้วน
ญาติพี่น้องก็มา
ได้ข่าวว่าเพิ่งมาเอาของไอเนี่ยพี่มิวเชียงใหม่ไป
อ๋อ
ก็ไม่นานนะ
เออใช่
ก็ไม่นานที่เราได้เจอกัน
ตอนถึงดอนเมืองอ่ะ
เชียงใหม่เพิ่งอาทิตย์ที่แล้ว
ลงเสร็จอ่ะแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะอย่าเพิ่งออก เพราะว่าพวกเราอยู่หลังเครื่อง
พี่เบ ลวันนี้พี่เบลแกล้งหนูมากหนูเบรกหน้าทิ่มเลยอะ
อะไรอีกอะ
ที่หาดใหญ่อะ
อะไรนะ
วิ่งตาตั้งวิ่งตาตั้ง
ตาพี่เบลตาตั้งพอหนูวิ่งออกไปถึงอะ
คนคะ เรานั่งกันแล้วอย่าลืม
เข้าห้องน้ำ
ไม่มีใคร
ชะโงกดูว่าเขาแถว
ไง
พี่เบลอยู่ห้องน้
สั้นแล้วเราต้องลุกไหม
ก็ดีแล้วนี่
เออ
มันฮามากพี่เบลแล้วหนูวิ่ง ใช่ เบรกตา
แล้วหงยืนอยู่หน้าห้องน้ำแบบยิ้มแบบว่า
เราไม่เห็นพี่เบลไง
หกเป็นอย่างนี้แหละ กดอัดยังคราวนี้
ฮะ
กดอัดหรือยังคราวนี้
อัดแล้ว
โอเค เก่งมาก
เราเหนื่อยแล้วว่ะเบล
เออนะพอ
เอาถือให้หน่อยดิ
ำเนี่ยไอ้บุ๋มวิ่งออกมา
ถืออัดตัวเองอ่ะ
พี่เบลแกล้งหนูมากบอกเลย
ถืออัดตัวเอง
ทำไมมันซูมเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
เอาก็คุณกด
นิ้วเธอนิ้วเธอนิ้วเธอ
วนถอยหลังให้พี่เบลเลย
ไปแล้ว
ทีม
แล้วถ่ายคนอื่น
สี่ทุ่ม ทีมสี่ทุ่มเขากำลังกินมาม่ากันอยู่ ทีมสี่ทุ่มถามว่ามากินมาม่าไหม
ถ่ายเป็นหรือเปล่า ถ่ายเป็นหรือเปล่า
ก็มันเหมือนกันวะ
Happy birthday
เออติดลิขสิทธิ์
อ้าวเรา birthday พี่เบลวันเถอะธันวา
Birthday
To you
เอาไปแล้ว
birthday ใครวะ
เราควรจะต้องไปขึ้น
เข้า 28
อุ้ย
เครื่องแล้วไหมอ่ะ
คุณหนัง
ทำไม
พี่เบลจะถ่ายพวกเรา
ที่หนังชวน ดูหนังชวนดูหนัง
ขยับหน่อย ไม่พี่เบลจะถ่ายพวกเราอ้าวไม่เห็นหนูเลยอะ
ชวนดูหนังชวนดูหนัง
พี่เบลให้ข้าวเทียมด้วย จากนี้ ไหนหนูอะ
จริงๆนั่ง20แต่ว่าเขาเรียกมาแล้วตอนแรก
เราแลกอะไรเอาจริงเหรอ
25กัน33คนว่าเขาเรียก
ไม่เขาเรียกจากหลังขึ้นมาหน้า
ไม่ได้มีใครสนใจอะไรสักเท่าไหร่
สนใจ
เชิญเดินหนังค่ะ
วันนั้นหนูไม่ได้ไปสรุปมีพระเอกปะ ภาพยนตร์นะ
ของกอดทางใจ
หนูดูในคลิปหนูงงๆมีป่ะพระเอกวันนั้นอะที่ภาพยนตร์ใหม่หรือเป็นเล่นคนเดียว
ไม่ต้องรู้หรอก เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น
ก็ได้ก็ได้
พี่พลอยแล้วเราไม่ไปหรอ
นั่นสิ
เขาเรียกจากหลังเครื่องออกขึ้น
ตอนนี้ถึงเท่าไหร่แล้ว
25
อ่ะแล้วเราไม่ไป
หนูนั่งแถวสูง
เรานั่งแถวที่หนึ่ง
แล้วแต่
เรานั่ง20เราควรไปแล้วล่ะเบล เบลควรหยุดไลฟ์ได้แล้ว
ไปไหมเบลยังไม่หยุดไลฟ์อีกเหรอไม่หยุดให้พี่บายไปเราไม่ใช่หรอ
ตอนนี้เรตติ้งกำลังดี
ไม่ฉันไม่เกี่ยวแล้วนะ ฉันอยากหยุมหัวมันตั้งแต่เมื่อวานละ
หยุมหัว
งองแงมาก
หยุมหัวหยุมพุง
ใครงอแง
งองแงมาก
ตอนแรกหนูจะมากินติ่มซำแล้วหนู ยังไม่ไป
ฮะ
อยากกินติ่มซำ
แล้วหมด
ไม่ได้หมดแต่อด
จะมา6 โมงเช้าเพื่อไปกินติ่มซำ
ที่นี่
เจนอยากได้
ไม่มีใครมาด้วย
หนูต้องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะไร ไม่บอกเดี๋ยวบอกทีมงานเอาคุณซ้อมให้พอไป
อุ้ยหยอด
ไม่ทันแล้ว
หยอดน้องหน่อยน้องหัวทองอ่ะเขาบอกให้หยอด
เยอะ
หยอดน่ารัก
ตายต่อไปนี้ไปทุกงาน
อเลสแล้วอเลส
ไปทุกงานแล้ว
แต่พี่น่ารักกว่านะเจนถ่ายพี่ด้วย
แต่งานหน้าพี่อาจจะบายนะพี่ไม่มีเงินแล้ว
โอ้ยพูดอะไรแบบนี้เราจะรวย
ไฟอย่าเปลี่ยนบ่อย
แล้วไฟ
ไฟอย่าสู้
โอ้จริง
ไฟสู้
กลับหนักมาก
พี่ฝนไม่มีอะไรเพราะกินทุเรียน
กินทุเรียนกินทุเรียนทุกวันเลย
ทุเรียนแพง
คงเท่านี้เลยนะ
พี่ดิวต่อสู้กับคอลเซ็นเตอร์นกแอร์4 ชั่วโมง
หนูไม่รู้เรื่อง
แต่หนูต่อสู้ไม่ได้หนูแพ้
หนูไม่รู้ I know nothing I know nothing
เราไปเวียนเขามาแล้วเขาก็เลยให้แบบว่าเซลฟี่
เขาเลยบินกลับ
เขาบอกให้บินไปเอง
เขาบอกให้บินไปเอง
ติ่งสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ
ใช่ ถ้าติ่งไม่สู้ตั้งแต่แรก ชีวิตก็ไม่สู้ติ่ง โอ้ติ่งสู้เพื่อพี่
ไม่มานะ
เอาใจไปเลย
เมื่อกี้ไม่เห็นนิ้ว
ดีนะ
ไม่เห็นนิ้วด้วยคาราบาว
ดูใช่ไหม
มาไม่ครบ
แจ้งทำใหม่สิ ไหนดูใจหน่อยอ๋อแบบนี้นี่เองอ๋อหัวใจพี่เบลเป็นแบบ
หัวใจยังไงนะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ขอดูลายมือหน่อย
อันนี้แบบว่า
ขอถ่ายมือสิ
เดี๋ยวไม่เลิกไลฟ์ไปกับเบล ผ่านมาที่คนนี้ สภาพ
หนูเลิกไลฟ์ไม่ได้เพราะแฟนคลับพี่บอกว่าอย่าเลิกค่ะ แต่เราจะตกเครื่องนะคะ
แถวยาวอยู่แถวยาวอยู่
แต่ไม่มีที่วางของ ที่วางของมีอยู่แล้วแต่ไม่จะไม่มีที่
ใช่
วางของ
ใช่
แต่ที่วางของเขามีให้ มันจะไม่มีที่
พี่เบล bye bye ได้ไหมหนูจะไปแล้ว
ไม่งงจะงงมากบ๊ายบายค่ะ
เบลอยากให้จูนไปขวางนะ จูนลงพร้อมพี่เบล
ขึ้นเครื่องหน้าประตูทางออกหมายเลข5สายการบินไทย
ไปแล้วรอหน่อยนะ
ไปเถอะทางโดยสวัสดิภาพ
เบลต้องเข้าห้องน้ำหนึ่งรอบก่อน
เข้าไปรอในห้องน้ำ
บอกคนนู้นบอกคน
I repeat that this is a pre-boarding announcement for Thai Vietjet Air Flight VZ327
กล้อง สั่นมาก
VZ3274 for Bangkok. We will start boarding in a few minutes to board passengers to the aircraft by row indicated on your boarding pass.
พี่ไปฉี่ทันไหมอ่ะไม่ทัน ไม่ทันแล้วเหรอขยับแล้ว
For Skywalk CP VIP passengers coming by yourself for priority boarding.
ไป เถอะไปเถอะ เดี๋ยวเราตก
We would like to invite
ไปเถอะแล้วปล่อย
passenger row number 14 up to 31, 14 up to row number 31 for pre-boarding at gate number 5. We wish you a safe journey.